ขอบคุณคนที่เป็นห่วง แล้วก็ขอบคุณคนที่อยากรู้ คนที่อยากรู้ก็รอหน่อยละกัน <laughs> อย่าเพิ่งอะไรมาก <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่า บอกไว้เลยว่าขอก่อนเดี๋ยวขอให้ พลอยเองทุกๆคนน้องๆทุกคนเราปรึกษากันภายในก่อน เราจัดการเรื่องของเราระบบภายในก่อนให้เรียบร้อย แน่นอนถ้าเราพร้อมที่จะออกมาพูดเราออกมาพูดอย่างแน่นอนแต่ณตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะพูดค่ะ
จะออกมาในรูปแบบแบบรวมตัวกันแล้วแถลง
ลงตัวแบบ comedy ค่ะรอเล่นเอ้ย
แต่เมื่อกี้พลอยบอกว่ายังมีอีก หลายๆคน
วันนี้เก็บประกาศไปกี่คนแล้วอะ
วันนี้
สองกับแพรวา
พัตเตอร์แพรวา
เหลือแพนเค้ก
เหลือ ตีชา
นิชาแพท
ลิลลี่
ลิลลี่ชิน
แต่ชินประกาศไปแล้ว
ชินประกาศแล้ว
ก็เหลือติชาลิลลี่
ก็เชิญดูไทม์ไลน์ใน feed อินสตาแกรมได้เลยค่ะ จัดการเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในกันก่อนมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะที่เราต้องคุยกันจะต้องปรึกษากันก็อยากบอกเลยว่านะตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนละกันเรื่องนี้แต่วันที่เราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะออกมาอธิบายให้หมดเองค่ะ
แบบที่พลอยโพสต์เหมือนพี่พลอยบอกว่าเหมือนเป็นการอกหัก
ก็มัน เรารู้จักกันมานานนะคะคนรู้จักกันมานานน้องลิเดียยิ่งรู้จักกันมานานมากกว่าพลอยอีกอะไรเงี้ยของพลอยก็เป็นแบบ10 กว่าปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพลอยดีให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะมันมีเหตุแล้ว พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆพูดตรงๆว่าเราเสียใจแล้วอกหักเหมือนคนอกหักอะแบบคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใคร ใครเป็นคนที่ไม่เจอก่อนที่แบบประสบปัญหาก่อนเลยว่าเออ อยู่กับพี่คนนี้
มันเกิดเรื่องขึ้น
เอ่อถ้าคะ
ไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราเจอมาพร้อมๆกันน่ะ
อ๋อน้องเดียเจอก่อนค่ะ น้องเดียเจอก่อนก็อย่างที่ให้น้องเดียน้องลิเดียเขาประกาศก่อนแล้วก็มีการพูดคุยกันพลอยก็เลย เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะพอพลอยหาความจริงพลอยก็เจอความจริงแล้วพลอยก็ต้อง ยุติก่อนค่ะ
แต่พลอยน่าจะตกใจสุดเนาะเพราะเขาดูแลพลอยมาแบบ นานมาก
พลอยว่าลิเดียตกใจสุดค่ะตอนนี้ก็ทุกคนตกใจหมดแล้วค่ะทุกคนเสียใจหมดตอนนี้แอรินก็เสียใจน้องๆทุกคนก็เสียใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่แค่ ออกตามกัน
ออกตามกัน
ก็ประมาณนั้นที่พลอยบอกอะค่ะณตอนมันอย่าไปเดากันเองแล้วคือแต่ว่าตอนนี้พลอยพูดได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงขั้นตอนของกฎหมายไหมอ่ะต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วยไหมอะไร
ค่ะ ใช่ก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากกว่านี้อะค่ะแต่ยังบอกได้แค่นี้จริงๆนะตอนนี้ที่พลอยพูดได้แค่เท่านี้เอาไว้แบบเดี๋ยวพลอยลิเดียน้องๆทุกคนขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนเพราะว่าตอนนี้
แล้ววัน
มันไม่ใช่พลอยแค่คนเดียวไงคะมันก็มีน้องๆหลายคนขอเราคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่พวกเราพร้อมจริงๆเนี่ยพวกเราจะ ออกมาแถลงแน่นอนแต่ณตอนนี้ขอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวให้เราไปจัดการกันเป็นเรื่องภายในก่อนอะไรเงี้ยค่ะขออนุญาต
แล้ววันนี้ยังได้พูดคุยกับทาง หรือผู้จัดการ
ค่ะ
หรือเขามีติดต่อ
น้องโน้ตเหรอคะก็มีค่ะยังคุยกันอยู่ค่ะก็จะเป็นเขาก็จะโทรหาคุณแม่พลอยจะโทรหาพลอยหรือว่าพลอยก็ยังมีการเท็กซ์พูดคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่ามีติดต่อ
อย่างพอเจอเหตุการณ์เขามีได้มาขอโทษหรือแบบอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วไหม
ค่ะ
อย่างปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเขาได้มาขอโทษหรือได้มาคุย่อะไรกันก่อน
เอ อ คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะแต่ว่าพลอยยังแบบ
ยังไม่พร้อม
ใจ ใจมันแบบ <laughs> เออมันแบบเออไม่อยากร้องไห้อะเอาตรงๆแต่ว่าก็คือก็เขาก็เท็กซ์มามีการขอโทษก็มีแต่ว่า
ยังอกหัก
อะไรที่มันถูกต้องเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องอะค่ะ
เหมือนคนก็เดาว่ามันเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเกี่ยวด้วยไหมคะ
เขา ก็ถึงบอกไงว่านะตอนนี้พูดได้แค่นี้เอง <laughs> ค่ะ
เขามีขอโอกาสไหมคะพี่พลอยขอโอกาสแก้ตัวหรือว่าขออธิบายชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะ มีค่ะแต่ว่า สิ่งที่พวกเราเห็นมันก็ อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ในอนาคตมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันบ้าง
คือตอนนี้ที่คุยกันนะคะแบบเอาตรงๆว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของพี่น้องที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันมายาวนาน จะให้มันตัดเลยเนี่ยมันยากที่จะตัดความสัมพันธ์เพราะว่าความรักที่มีให้กันมันก็มีให้เยอะแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันจำเป็นต้องยุติจริงๆส่วนเรื่องว่าอนาคตเนี่ยเราจะ คุยกันกลับมาได้เหมือนเดิมไหมวันนี้พลอยตอบไม่ได้มันให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าถามว่าวันนี้ยังคุยพูดคุยกันไหมเราก็ยังพูดคุยกันอยู่มันมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันอยู่แต่ไม่พลอยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ มีความรุนแรงหรือมีอารมณ์มีอะไรกับเขาเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเราแบบ วันแรกเราเหมือนเราอ่อนปวกเปียกกลายเป็นของเหลวอะนึกออกแบบมันแบบอ๋อ ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้เป็นขั้นตอนของการพูดคุยกันไปตอนนี้ถึงบอกว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อนั้นทุกคนก็จะออกมาพูดเพราะพลอยเป็นคนเดียวพลอยพูดเองพูดแทนทุกคนไม่
เราตอนนี้
แต่ในสิ่งที่ลิเดียโพสต์หลายคนมองว่าลิเดียค่อนข้างที่จะเสียใจมากต่อการที่เขาโพสต์อะไร
ได้ค่ะ อ่า
เขาลิเดียเขาเสียใจมากแค่ไหน
เท่าที่ได้คุยกัน
hurt หนักนะ
ใช่ใช่เพราะดูจากสิ่งที่เขาโพสต์มันดูแบบเขาแบบ
สิ่งเขาโพสต์ เขาก็ไม่ได้โพสต์อะไร hurt มากนะมีแต่พลอยเนี่ย <laughs> เขาก็เสียใจเนาะแค่เสียใจละค่ะน้องเขาก็ตกใจเสียใจ
แล้ว
ที่เขาเสียใจเสียดายแบบความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้เคยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มันไม่มีแล้ว
แน่นอน อ๋อยแน่นอนค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วก็วันนี้เราก็เหลือความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนแล้วก็พี่น้อง อยู่แต่เรื่องงานไปต้องยุติแต่มันจะมีอะไรมาให้พลอยยุติความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไหม มันก็ต้องหา ค่ะ
แอบกลัวเรื่องว่าจะเอาใครมาทำงานต่อจากนี้ไหมคะ
ผมพลอยไม่ คือ ที่ทำแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยในชีวิตก็คือการดูแลตัวเองแต่การดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องไปชนกับลูกค้าเองต้องไปคุยกับคนเองต้องเจอความปวดหัวเองอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เราเหนื่อยเราไม่อยากนักแสดงไม่อยากจะ เจออะไรแบบนี้บางทีเราเลยต้องหาคนที่มาเป็นผู้จัดการเป็นผู้ที่ว่าดูแลผลประโยชน์ ของเราคุยให้เราทำงานกับเราทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าอาชีพเราก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยต้องมันอันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาใครมาดูแลได้ง่ายๆใช่เพราะว่าความเชื่อใจกับความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอย ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยพลอยไม่อยากแบบ ที่ผ่านมามันเหนื่อยอะที่เราต้องแบบเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเครียดอะค่ะ
มันมีค้างงานค้างอะไรที่แบบเอ้ยเราต้องมา
เกี่ยวพัน
ที่จะต้องคุยกัน
คุยกันต่อ
กับเขาอยู่ไหม
คุยค้างกันไว้
ตอนนี้อะค่ะก็มีนะคะเขาก็ส่งมาให้พลอยหมดเลยก็มีงานแบบครั้งแบบเป็นละครเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
ที่รับกันไว้
รายการใช่ก็ส่งเขาก็ส่งต่อให้พลอยก็แบบ สร้างไลน์แอดเชอร์มัน Official อยู่แต่ว่ายังเซ็นระบบไม่เสร็จทำไม่เป็น
เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือพี่บอยดูแลคิวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแล้วชีวิตหลังจากนี้ของพี่พลอยจะเป็นยังไงคะตอนที่ต้องมา
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองแล้ว
รับงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เอาตรงๆนะคะชีวิตรับงานเองเคยรับงานมาแล้วช่วงหนึ่ง ช่วงแบบ4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากที่ต้องดิวเรื่องสัญญาโฆษณาอะไรเองพลอยว่าพลอยไม่ยากหรอกเพราะพลอยไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้งานเยอะมันขนาดนั้นแล้วแต่คิดว่าเราเคย handle เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าพลอยก็คงน่าจะจัดการเรื่องพวกเนี้ยชั่วคราวไปได้ก่อนแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็ ถ้าใครอยากดูแลพลอยก็สนใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็ตอนนี้ก็คงต้องขอดูแลชั่วคราวไปก่อน มันยังแบบ มันยังสะดุดไปหมดเลยตอนนี้ก็คือแบบ
ต้อง reset ตัวเองระบบตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ก็ระบบตัวเองคือระบบที่เราต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะมันก็จะวุ่นวายหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ